สอง ไป เดินที่วัดดอนใหญ่ ไอ ไปจุดธูปมาแล้วพี่น้อง จุดธูปได้ สี่สอง เลขอันอีกแล้ว เบิ่งบรรยากาศพูดอะ คนลังไหลเข้ามาบัดนี้
นี่มีสวัสดีนี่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  นี่ ตัวสองร้อยครับ
เลขมีแต่งามๆเลย สวยๆ
ท้าวเวสสุวรรณที่น้องตาได้รับมอบกำไรมากคือทรัพย์ในประมาณอยู่ในข้อมูลในป่านี้ขอให้จงโชคดีร่ำรวยแต่ไม่ทำแต่ไม่ดีแต่ไม่รวยแต่เฮงแต่ละปานแต่ละแต่ไม่ดีแต่ละมีรวยแต่ละตัวใหญ่เป็นเศรษฐีใหญ่ในอนาคตเด้อเที่ยงโชคดีเที่ยงโชคดีเด้อ นะ รุ่นเก่ารุ่นเดียวกันอ่ารุ่นเดียวกันอ่า เหรอ ระวังนะเวลาถ้ามันกระแทกอะไรแรงๆเนี่ยสมมติว่าเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมเวลาไปกระแทกล็อกมันจะหลุดอย่างนี้แต่ถ้าเราใส่แล้วไม่ไปกระแทกไม่อะไรจะไม่มีหลุดเลยดึงเท่าไหร่ก็ไม่หลุดเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องดูนะงวดนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีกำไรมากเรียกทรัพย์อีกแล้วนะ โชคดีไหมใส่แล้วโชคดีไหมโชคดีเนาะ เนี่ยโชคดีถูกหวยบ่อยด้วยกันนะ ใส่แล้วโชคดีใส่ตั้งสี่เดือนแล้วนะหวยตลอดเลย นะตาโลนาพุทธาโลนาดีนะอยู่ทั้งหมดตายแล้วนะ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 พระพุทธมาอาเที่ยงโตพระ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 พุทธายะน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 ะพุทธมาอา
โอ้ยสวยแล้ว
เที่ยงนะสุวรรณมาพระอาปุตพุทธาปุตพุทธาพระก็มาพระพุทธในตำนาน
ครับ
ของพระเป็นไงที่จุดมือด้านขวามือของซ้าย
ฮะ ถ่ายคลิปเหรอ นี่
ตามมาตั้งแต่บริษัทก็มีความเที่ยงใน
เลยไม่เลยไหมเลยถึงบ่ไม่
เหรอ อืม
บ้า
ครับ
บ้าใช่ชงบ้าไม่ละ
ทำอะไรลูก
เลยไหม
ฮะ
เลยไหม
อ๋อเย็นอยู่อ่ะดูสิดูดูตัวเองสิ
มาเพิ่มลมแรงมาก
ฮะ
ไม่บ้า เจอพลังแรง
ครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่
จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว
จะไปไหนไปไหน
เดี๋ยวอันไหนติดนาฬิกาผู้ใหญ่จะดูความเหมาะสมนะ
โอ้ย
แล้วก็ไปดูตัวเลขเอาเองนะ ตัวเลขอยู่ใต้วงนะเที่ยงแล้วไม่ตาเวลาผู้การในทางดีได้โมยโมพุทธายะนะพระเจ้าจะมาตาวิชามีเราไม่หลดติดตามผู้ว่ามาเอาพี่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 เที่ยงอิติโตพระวันลงมาราชาโนเขาเอตโนนะสุขังนะโตโตนะโมพุทธายะนะพระเจ้าจะมากระจานาทาอิติจับผู้พระมาเอาเที่ยงราชวังภูมามาอาภูตอปีนี้นะจาวิชาจะรอบรอผ่านโคมหารามาเป็นสีคนครับที่อยู่ข้อมือด้านซ้ายจะเรียกโชคที่ทรัพย์เงินที่ทองที่ทรัพย์ในการค้าการขายการทำธุรกิจต่างๆของน้องสาวจะประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่มาค้าขายของไรป้องกันศัตรูบุกมาป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆบารมีผู้มหาวิทยาบารมีพระอาจารย์
ไปไหนอะลูก เสียงดัง ไปดูอะไร อันนี้พัดลมใหญ่ ใช่